ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ FC นะครับ ตอนนี้นะครับ พายุฝนกำลังจะมานะครับ ขบวนรถเร็วที่171ก็กำลังจะมาเหมือนกันนะครับ นะครับขบวนรถเร็วที่171นะครับกำลัง ลอดสะพานเกือกม้านะครับ หลังวัดท่ามะเดื่อนะครับ แล้วจะเข้าทางตรงนะครับ เพื่อ วิ่งลงใต้นะครับ ขบวนรถเร็วที่171นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ กำลังจะฝ่าพายุฝนนะครับ นี่นะครับกำลังฝ่าพายุฝนครับ ด้านนี้นะครับ เราจะเห็นว่า พายุฝนตกหนักมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับรถเร็วที่171นะครับ จะต้องวิ่ง ผ่านพายุฝนไป จอดที่ราชบุรีนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ที่เห็นเหมือนหุ่นยนต์เนี่ยนะอันนี้รถ เกี่ยหินแล้วก็รถ ปรับ ไหลทางนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ขบวนรถเร็วที่171นะครับ ต้นทาง กรุงเทพ ปลายทางสุไหงโกลกนะครับกำลังจะผ่านบริเวณ เกือกม้าทางลอดนะครับ กำลังจะลอดบริเวณเกือกม้านะครับ หลังวัดตาผานะครับ นี่นะครับขบวน รถเร็วที่171นะครับ ผ่าพายุมาเลยครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi 4507นะครับ ผ่านไปแล้วครับ รถเร็วที่171นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ เนี่ยนะวิ่งเข้าหาพายุฝนเลยครับ ข้างหน้านี่พายุฝน ตกยาวไปถึงราชบุรีเลยครับ